ตอนนี้คือช่วงเย็นและทั้งคู่ก็ลากรถกลับมาที่ฟาร์ม รถคันนี้จำเป็นต้องถูกส่งมอบพรุ่งนี้เช้าแต่ในที่สุดผู้ช่วยเหลือก็เข้ามา
Hi, Dick.
โอ้โยฮันแม่ยินดีที่ได้พบคุณนะแม่
อ๋อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อยินดีครับโอ้โห
ครับผม
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยเห็นรถผมมาสวยไหมอืม
โอ
อืม
้
ขอบคุณนะฮะ นี่คือ ตัวผลิตแก๊ส นี่คือสายพานหม้อน้ำ ตัวกรองอย่างดี มันดูดีนะแล้วมันก็ผลิตแก๊สเผาไหม้ได้ออกมาด้วย
มันผลิตแก๊สนะตรงนั้นไปตลอดทางนั้นด้วยมันเผาไหม้แต่เราไม่สามารถทำให้เครื่องยนต์ติดได้เลยไม่เป็นปัญหาอยู่
มันไม่ติดอ่ะคือไม่ได้เลยมันแบบแล้วมันก็หายไปแล้วมันก็ดับลงอีกอ่ะ
เออมันดูเป็นระบบที่ดีนะครับดังนั้นเราต้องทำให้มันติดได้แน่นอนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
ดูเหมือนโยฮันจะชอบในสิ่งที่เขาเห็น และมันดูเป็นระบบที่สมควรจะได้รับการรับรองจากเขตสแกนดิเนเวีย บางทีนั่นก็เพราะผู้เชี่ยวชาญที่ใช้แก๊สชาวสวีเดนผู้นี้เข้ามาพร้อมกับอาวุธลับอย่างหนึ่ง
โอ้ดูไม่เขียดนั่นสิ
ดูนั่น
นี่ไงเอาละผมอยากลองนะ
แน่นอน
โอ้มันจุดติดด้วย
ดิกและเจมทำงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และภายในไม่กี่วินาทีตัวเผาไหม้ก็ติดและทำงาน
โอ้ดูควันออกมาจากด้านบนเห็นไหม ยอดเยี่ยมเลยมันออกมาแล้ว
ดีมากเลย โอ้โหน่าประทับใจมาก เราจะลองดูที่ด้านล่างนั่นดูหน่อยนะ
นี่ นี่แหละแก๊สอย่างดีนะคุณดีใจหรือเปล่า
ผมขอสตาร์ทได้ไหม
โอ้ยไม่มีปัญหาแล้วไปเลย
ได้เลยเดี๋ยวผมจะขอดูเอง
นี่คือการทดสอบจริงโยฮันดูเหมือนจะมั่นใจมากแต่เขาจะสามารถทำให้มันติดได้หรือไม่ เสียงดูไม่ดี และโยฮันจะทำสำเร็จหรือไม่
นี่แหละสิ่งที่เราเจอล่ะ
อ๋อเหรอ
คือมันจุดติดได้แค่บางครั้งเท่านั้นเองอะนะ
แต่ตอนนี้ไม่ติดเลยนะเนี่ย
มันต้องใช้เวลาแก๊สต้องเข้าไปในนั้น
แต่แล้วเขาก็จำได้ถึงสิ่งหนึ่ง
อ๋อเราไม่ได้ปิดพัดลมใช่ไหมเนี่ย
พัดลมจะพัดอากาศเข้าไปกระตุ้นไฟแต่เนื่องจากมันยังคงหมุนอยู่มันจึงป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์ดูดแก๊สผ่านเข้าไปจากระบบ
ปิดพัดลมตอนนี้มันดูดเข้าไปแล้ว
เมื่อปิดพัดลมแล้วโยฮันจะสามารถทำให้เจ้าเครื่องยนต์พลังฟืนนี้มีชีวิตขึ้นมาได้หรือไม่
โอ้ย
แต่มันก็ยังมีปัญหา โยฮันตัดสินใจที่จะตรวจเครื่องยนต์ เขารู้ว่าแก๊สที่ได้จากฟืนจะมีอัตราการเผาไหม้ที่แตกต่างไปจากน้ำมัน เขาได้แนะนำให้ดิกปรับแต่งจังหวะในการจุดระเบิด
นั่นเท่าที่เราทำได้นะมันใช้ได้หรือยัง
แต่มันจะได้ผลหรือไม่
เสร็จแล้ว
อ๋อเนี่ยเสร็จแล้วเหรอ
อืม
เราจะลองอีกครั้งไหม
อ่ะลองดู
นี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามไป
นั่นแหละที่ผมกำลังเฝ้าดูอยู่นะ ดูสิ
โยฮันก็กำลังฟังการเปลี่ยนแปลงในการทำงานของเครื่องยนต์อยู่ เขาสังเกตถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ และก็ทำการปรับแต่งส่วนมิกเซอร์
เออตอนผมสตาร์ทนี่ผมต้องค่อยๆนะ
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอ่ะคุณเกือบทำให้มันติดแล้ว
โอ้ยโถ่
โอ้
เอาเลยคุณทำได้แล้ว เอาเลย นั่นแหละ นี่ไง การสตาร์ทติดยังเป็นทางการแล้วเนี่ย
อยากลองขับไหมล่ะ
แล้วเขาก็ทำสำเร็จ พวกเขารอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลองขึ้นไปนั่งรถพลังฟืนคันนี้ นิก สตอบิทคืออดีตเจ้าหน้าที่นายทหารที่หันมาต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อม เจมส์ สแตนฟิลด์คือนักประดิษฐ์ที่มุ่งมั่นแต่งานเพื่อสีเขียว สองคนนี้มีภารกิจที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลก โดยแก้ด้วยกลไก พบกับพวกเขาทั้งคู่ใน Planet Mechanic มันน่าจะดีกว่าถ้าให้ผู้เชี่ยวชาญลองขับรถคันนี้ดู ถ้า Trees for Cities ไม่มีแผนที่จะดึงอาสาสมัคร ทีมนักขับจากสวีเดนเข้ามา มันก็คงต้องพึ่งการถ่ายทอดเทคนิคของเขาแทน
มีพานะไม่มากนะที่จะมีความร้อนข้างหลังมากกว่าข้างหน้านะเนี่ย
ใครจะลองขับดูบ้าง
นี่ผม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 
มีความลับอะไรหรือเปล่า
มีกฎอยู่สามข้อด้วยกันนะคุณต้องใช้ในตอนที่คุณจะขับรถเช่นนี้ก็คือหนึ่ง ต้องคอยให้ได้รอบสูงก่อนสองก็คือใช้เกียร์ต่ำและสามต้องพยายามให้รถกระแทกและวิ่งเร็วนะ
ต้องทำให้มันกระแทกใช่ไหม
ต้องเจอตามเส้นทางนั้นด้วย
ใช่เนื่องจากมันต้องทำให้ฟืนลงไปในช่องเผาไหม้ได้นะครับ
โอ้
โอ้ย
แล้วมันก็จะไปเขย่าฟืน
คุณต้องเป็นนักขับที่โหดมากๆเลยไม่ต้องปราณี
ใช่ใช่ ใช่ใช่โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
อ๋อ
เราจะลองมาฮะ
โอ้ จะไปไหน
ไปกันเถอะ
อะไปไหน
ตาคุณเนี่ย
อ่ะไปเด
เอาละดิกดับเครื่องยนต์ก่อน
นะว่าไง เอาโอ้ไม่ไม่ไม่
คุณต้องฝึกสตาร์ท
คุณ
อะ
นะ
ใช่ต้องฝึกสตาร์ทแต่เริ่มต้นนะเนี่ยกดปุ่มนั้นน่ะนั่นน่ะปุ่มนั้น
อะไรนะ ยังงั้นเหรอ
การสตาร์ทยากที่สุดเลย
เออ
โอ้มันดับแล้วนะเนี่ยแต่ยังไงก็ตามมันก็น่าจะใช้ได้นะ
ดิกก็กำลังกระสับกระส่าย
เอาแล้วก็มา
ลองดูอีกที
เขาจะทำให้ได้ส่วนผสมที่เหมาะเจาะและจะทำให้เครื่องยนต์ติดขึ้นมาได้หรือไม่
อ่าอีกหน่อยอีกหน่อย นั่นแหละ
ไปเลยไปเลย
ภายใต้การเฝ้ามองของโยฮันนักขับฝึกหัดทั้งสองนี้ก็กำลังฝึกฝนทักษะการขับที่ไม่คุ้นเคยอยู่ ขณะที่ทั้งสองกำลังฝึกซ้อมขับอยู่โยฮันจะทำหน้าที่กระตุ้นเชื้อเพลิง พวกเขาต้องคอยทำให้ได้รอบสูง นี่จะทำให้เครื่องยนต์สามารถดูดอากาศเข้าไปได้มากขึ้นเพื่อที่จะคอยกระตุ้นไฟในส่วนผลิตแก๊สไม่ให้ดับ เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถขับในเกียร์สูงได้ความเร็วของรถจึงมีจำกัด แต่นั่นก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อพวกเขา มันคือการขับทดสอบที่ไม่ปกติ และนี่ก็ไม่ใช่รถธรรมดาเช่นกัน
โอ้โหโยฮันขอบคุณมากเลยนะครับ
อ๋อยินดีครับ
ขอบคุณมากครับมันยอดเยี่ยมมากๆเลย
ครับ ผมก็ยินดีเช่นกันนะครับที่ได้มาที่นี่ผมสนุกมากที่ได้เห็นคุณชุบชีวิตให้กับเทคโนโลยีเก่าเพื่อนำกลับมาใช้มาอีกครั้งได้
นิกเราพร้อมสำหรับลอนดอนแล้วไปเลย
อ๋อ ไปเลย
โชคดีนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ
เช่นกันครับ
ทั้งรถและคนขับก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างดีในลานโล่ง แต่ตอนนี้มันคือความท้าทายของจริง และพวกเขาจะสามารถแล่นเข้าไปในถนนที่แออัดของเมืองนี้ได้หรือไม่ ช่วงเย็นก่อนที่ดิกและเจมจะเข้าไปในที่ใจกลางลอนดอน รถปิกอัพพลังฟืนนี้กำลังจะฝ่าเข้าไปในชั่วโมงเร่งด่วน พวกเขาตรงไปที่สะพานทาวเวอร์บริดจ์ ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนและพวกเขาก็มีเชื้อเพลิงมากมายและที่เหลือเชื่อมันสามารถวิ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรด้วยฟืน สองถึงสาม ถุงก่อนที่มันจะถูกเติมเข้าไปอีก ตอนนี้รายการของเราก็เข้ามาถึงยังจัตุรัสรัฐสภาก่อนที่จะมุ่งไปตรงที่ใจกลางเวสต์เอน ทุกอย่างไปได้สวยแต่ขณะที่พวกเขากำลังวิ่งผ่านพิคาเดลี่เซอร์คัสมันก็มีปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นแก๊สใกล้หมดแล้ว และที่เหลือเชื่อดูเหมือนถนนและใจกลางลอนดอน ดูจะราบรื่นเกินไปสำหรับรถคันนี้
เร็วเข้าเจมส์
ดิกไม่สามารถหาตัวหนอนเพื่อขับกระแทกได้ดังนั้นฟืนจึงไม่ตกลงไปในช่องเผาไหม้
เร็วเข้าเจมส์
นี่คืองานซ่อมเร่งด่วนแต่ตอนนี้ดิกก็มีปัญหากับเครื่องยนต์ มันไม่ใช่ที่ที่รถควรจะมาเสียและดิกก็จำคำแนะนำของโยฮันได้ ดิกพยายามอยู่สักพักและในที่สุดก็สำเร็จ และตอนนี้พวกเขาก็กลายเป็นที่สนใจจากผู้รักษากฎหมาย
เราต้องวนมารอบๆที่นี่อะครับ
แต่ตำรวจของเมืองนี้ ดูเหมือนจะรู้ทุกสิ่งและพวกเขาก็ยินยอมโบกทางให้พวกเขาไปได้ รถพลังฟืนของดิกและเจมก็กำลังวิ่งไปได้สวย นี่คือวันส่งมอบ รถคันนี้ผ่านการทดสอบได้อย่างฉลุยและก่อนที่จะถูกส่งให้กับ Trees for Cities ดิกและเจมก็อยากที่จะดูว่าเครื่องยนต์ของพวกเขาเป็นสีเขียวหรือไม่
คุณอยากสอดเครื่องมือเข้าไปในท่อไอเสียหรือเปล่าเราจะอ่านค่านั่นแหละ ออกไปได้เท่าไหร่เนี่ยอ่านแล้วเนี่ยดูสิ ได้เท่าไหร่กัน
อืม อ๋อผมไม่รู้อ่ะไม่เห็นอะไรเลย
พวกเขารอผลอย่างกระสับกระส่าย
โอ้
โว้โอ้โห
โหโอ้โหโอ้โหคาร์บอนมอนอกไซด์ต่ำมากและไฮโดรคาร์บอนต่ำมากด้วย
นั่นแหละคือสารพิษที่เราต้องการกำจัดนะใช่ไหม่
ใช อ่ะช่วยเอาผลออกมาให้ดูหน่อยได้ไหม
เป็นข่าวดี ไอเสียที่ออกมาจากรถใช้ฟืนของพวกเขาผลิตคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมาน้อยกว่ารถใช้น้ำมันร้อยละห้าสิบและไฮโดรคาร์บอนน้อยกว่ารถทั่วไปร้อยละยี่สิบหก
โอ้นี่มันไม่ใช่ว่าจะทำออกมาได้ง่ายๆนะเนี่ย
อืม
กลับไปที่ลอนดอนงานเปิดตัวของ Trees for Cities ก็กำลังเต็มไปด้วยความสนุก ขณะที่ทีมอาสาสมัครต่างๆเข้ามาร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อให้ได้หนึ่งล้านต้นตามโครงการ แกรมซิมอนก็กำลังรอการส่งมอบรถคันใหม่ของเขาอยู่ แกรมอยากได้รถสีเขียวแต่เขาคาดไม่ถึงว่าจะได้เห็นบางสิ่งที่ดูเหมือนรถพลังไอน้ำเช่นนี้ ชัดเจนว่าแกรมและทีมของเขาคงไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อน
ดีใจที่ได้พบคุณอีกทีนะ
โอ้เช่นกันนะ
อ๋อคุณคิดยังไงเนี่ย
โอ้มันมันเยี่ยมจริงๆเลย
อ๋อนี่คือเชื้อเพลิงเห็นไหมนี่คือเชื้อเพลิงนี่นี่ใช่ใช่
โอ้โอ้โห นี่เหรอ เหลือเชื่อมากเลยนะ มันยอดเยี่ยมมากอะ
อืมแล้วมันก็ได้พลังทั้งหมดมาจากนั่นด้วยนะเนี่ยคุณ
วิ่งไปรอบๆเลย วิ่งไปรอบอืม
ที่สำคัญก็คือมันปราศจากคาร์บอนและเป็นเชื้อเพลิงสะอาดที่บริสุทธิ์เลย
ดูสิ
คือผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้กลิ่นเลยนะไม่ได้กลิ่นของคาร์บอนมอนอกไซด์เลยมันเยี่ยมจริงๆเลย
อย่างนั้นละออกใช่ใช่ ไม่มีไม่มี ที่คุณต้องทำก็คือใส่ฟืนเข้าไปในนั้นแล้วมันจะวิ่งได้ถ้าจะพูดถึงการทำให้มันวิ่งก็ต้องทำให้ดูคุณมีท่อนไม้รู้อะไรใส่เข้าไปหรือเปล่า
โอ้เยี่ยมแล้ว
เมื่อใส่เชื้อเพลิงเข้าไปด้านหลังเต็มแล้ว พาหนะคันใหม่สำหรับ Trees for Cities ก็พร้อมสำหรับงานแรกของมัน
ดี
ดีมากดิ
และอะไรจะดีไปกว่าการลงมือกับอีกภารกิจหนึ่งนั่นก็คือการปลูกต้นไม้ใหม่ให้กับลอนดอน
มันจะอยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหน
อีกสักสองสามร้อยปีได้ครับ
มา
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของต้นไม้ที่อาจจะกลับมาเป็นเชื้อเพลิงอะนะใช่ไหม
ใช่นี่คือต้นแรกของ Planet Mechanic เราคิดว่าคงจะมีตามมาอีกมากมายนะผมเชื่ออย่างนั้นน่ะ
อ่าดิก
ตอนนี้ได้เวลาส่งมอบแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
มันคงเป็นไปได้ยากที่รถใช้ฟืนเช่นนี้จะกลับมาได้รับความนิยมอีกเหมือนอย่างในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่ขณะที่ราคาน้ำมันกำลังไต่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและความต้องการรถทางเลือกใหม่ที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นแล้วใครจะรู้บางที Planet Mechanics ของเรา
คู่หูวิศวกรนักอนุรักษ์ครับที่สามารถเปลี่ยนเครื่องยนต์รถคันหนึ่งให้กลายเป็นพลังงานสีเขียวด้วยการปล่อยไอเสียที่มีมลพิษออกมาน้อยกว่ารถที่ใช้น้ำมันทั่วไปถึงร้อยละห้าสิบแต่ว่าวันหนึ่งครับหากมนุษย์เรายังคงใช้พลังงานเพื่อตอบสนองความต้องการที่ไร้ขีดจำกัดอย่างไม่ไตร่ตรองเช่นทุกวันนี้โลกของเราครับจะต้องประสบกับภาวะวิกฤตขาดแคลนพลังงานที่รุนแรงยิ่งกว่านี้อย่างแน่นอนและไม่ใช่แค่นั้นนะครับเราอาจจะได้เห็นรถที่ใช้ฟืนคันนี้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งเหมือนกับเช่นในอดีตก็อาจจะเป็นได้มาร่วมกันติดตามภารกิจกู้โลกจาก National Geographic Channel กับโลกและการเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่อไปสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ผมสถาพร ริยป่าลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ